สวัสดีค่ะ ทางเอฟซีทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องนำด้วยค่ะเด้อ คลิปนี้เฮามาตามต่อแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ ลุ้นลาวไปนำกันค่ะ หากท่านใดพลาดตัวเลขรัฐบาลแล้ว เฮาก็มาตามต่อแนวทางลาวเนาะค่ะเนาะ ชุดนี้มาตามต่อลาว เจ๊ลำไยได้คำนวณตัวเลขเรียบร้อยแล้วค่ะ ลาวพัฒนา ส่วนรัฐบาลก็ได้ปล่อยไปแล้วเนาะ บางท่านบางคนอาจสิบ่เห็นค่ะ เพราะว่าหลังหวยออกเจ๊ลำไยก็ได้ปล่อยไปก่อน ก่อนทุกสำนักล่ะค่ะ เป็นชุดรัฐบาลค่ะ อันนี้เอามาเบิ่งชุดรัฐบาลก่อนก็ได้ค่ะ นี่เป็นชุดรัฐบาลหลังหวยออกมื้อนี้ล่ะค่ะ วันที่ 16 ได้เลขวิ่งมา 3 มา 3 กับ 1 ค่ะ เลขบน จับมา 13 ค่ะ 36 เข้า 36 เนาะ เข้า 36 ตัวเน้นค่ะ ชุดบน เลข 3 ตัว 683 ค่ะ เข้าโต๊ดค่ะ เข้าโต๊ด มันออก 863 ค่ะ เกือบแตก 3 ตัวเนาะ เข้าโต๊ดค่ะ เลข 3 ตัว ชุดเลขล่างเอามา 8 กะหลุดไปค่ะ ส่วนเลขวิ่งกะเข้ามาทั้ง 3 ตัวล่ะค่ะ 8 มันมาอยู่หลักร้อย 3 มาอยู่หลักหน่วยค่ะ 1 เป็นเลขล่างเนาะ มันเข้าล่าง 21 เจ๊ลำไยมาจับมา 13 ค่ะ ก็ถือว่าเลขวิ่งมาทุกตัวล่ะค่ะ เลขวิ่ง เลข 3 เด่นค่ะ จับมาไว้หลักหน่วยก็เข้าอยู่ค่ะ ส่วนเลข 2 ตัวจับมาเป็น 36 36 63 เนาะ ก็กลับเอาค่ะ ก็ถือว่าสูตรของหลานสาวนี่แม่นค่ะ สุดยอด ส่วนแนวทางของหลานสาวเพิ่นให้มากะเข้าแตกคือกันล่ะค่ะ ของเพิ่นค่ะ อันนี้เฮาเบิ่งของเพิ่นกันก่อนก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นชุดของเพิ่นส่งมาให้ งวดนี้ค่ะ เป็นงวดแรกของเพิ่น หลายงวดล่ะค่ะ ที่เพิ่นบ่ได้ส่งมาให้ งวดนี้ก็ถือว่าเพิ่นเอามาบอกต่อแนวทางก็สุดยอดล่ะค่ะ เพิ่นส่งมาให้หลังก่อนหวยออกเมื่อวานล่ะค่ะ เพิ่นส่งมาให้ล่าสุดค่ะ ส่งมาช้าแหน่จักหน่อยเนาะ ส่วนต้นๆ งวด เดี๋ยวก็ตามต่อแนวทางของเจ๊ลำไยก็ได้ค่ะ จะลงคำนวณให้ก่อน ส่วนใกล้ๆ หวยออก เฮาก็ตามต่อแนวทางของเพิ่นอีก จะมาตัวใดใกล้กันเคียงคือกันบ่ค่ะ งวดของเพิ่น เพิ่นให้มา 8 กับ 6 ค่ะ เลขบน เลข 6 ก็เข้ามาเต็มๆ เนาะ 63 เลขบนมันออก 63 แต่ 63 36 เพิ่นเอามาล่างค่ะ เพราะว่าเลขล่างเพิ่นวิ่ง 3 ค่ะ เพิ่นจับมา 63 ล่างค่ะ ก็แตกคือเก่าล่ะค่ะ คูณล่างคูณบน ตัวเลขของเพิ่นมาหน่อยๆ ค่ะ ก็จะมาแตกต่างกันแหน่จักหน่อยค่ะ แตกต่างกันแหน่จักหน่อยกับของเจ๊ลำไยค่ะ แต่ว่าสูตรตัวเลขกะ สูตรคำนวณตัวเดียวกัน แต่ว่าเวลาจับตัวเลขกะสิจับมาบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ของเพิ่น อันนี้แนวทางของเพิ่นจับมาให้ เลขสามตัวของเราจับมา 368 ค่ะ 3 มาอยู่หลักร้อย 8 มาอยู่หลักหน่วยค่ะ แต่ว่าเลข 6 เข้าหลัก 10 ตรงๆ ล่ะค่ะ เลข 6 ของเพิ่นแตกโตดคือกันค่ะ แนวทางของหลานสาว ค่ะ งวดนี้ คลิปนี้ ตามต่อเป็นลาวกันก่อนเนาะ มาลุ้นลาวนำกันค่ะ ลาวพัฒนาเจ๊ลำไยคำนวณได้เป็นเลขตัวใด เดี๋ยวลงให้เบิ่งค่ะ งวดประจำวันที่ 16 เนาะ 16 ทค 67 ค่ะ ชุดนี้เป็นลาวค่ะ ลาวค่ะ ลาวพัฒนา เลขคำนวณได้เป็นลาวพัฒนานี่ ได้มาสามตัวเด่นๆ เนาะ สามตัวเด่นๆ นี่เป็นเลขวินค่ะ เป็นเลขไปจับวิน เลขวินได้มา มี 2 3 4 7 ค่ะ 2 3 4 7 มื้อนี้สิเอามารูด สิจับมารูด 3 ค่ะ จับ 3 มาเป็นตัวรูด สามตัวรูดนี่ เลข 3 มื้อนี้ตามสูตรคำนวณมันกะมาคือกันล่ะค่ะ มาคือกันกับเลขรัฐบาลเลย จะมี 13 ค่ะ ตามกำลังวันเนาะ 13 32 ค่ะ 32 36 73 ค่ะ 73 73 วิ่ง 3 เนาะ 93 93 เอา 4 มาจับคู่หนึ่งก็จะมีอยู่ 42 ค่ะ 42 47 ค่ะ 47 47 27 ค่ะ กะสิเอาอยู่ในเลขวินนี่แหละค่ะ เลขวินเฮามาจับคู่เนาะค่ะ อยู่ในนี่แหละค่ะ หรือเอฟซีจะเอาไปจับเอง จับเองมักคู่ใด หรือจะเบิ่งตามที่จับมาให้แล้วก็ได้ค่ะ แนวเลขคำนวณออกมามีสี่ตัวค่ะ สี่ตัวเด่น จับมาวิ่งตัวเดียวค่ะ จับมาวิ่งเด่นตัวเดียว เลขสามตัว จับเลขสามตัวให้ค่ะ จับเลขสามตัวให้ไปที่ 327 ค่ะ 327 247 247 223 ค่ะ 223 ค่ะ อันนี้เป็นเลขสองตัวเนาะ สองตัว สามตัว ชุดนี้เป็นของเจ๊ลำไยล่ะค่ะ ลุ้นลาวไปนำกันค่ะ มื้อแลงผู้ใดพลาดเลขไทยกะลองเอาลาวไปพิจารณาเบิ่งค่ะ เผื่อมีตัวมักเนาะ หรือมันจะมาออกตัวเก่าของรัฐบาลก็บ่แน่ค่ะ รัฐบาลออกมาแล้ว 36 63 มื้อนี้สิเน้นไปที่ 73 กับ 13 ค่ะ รูด 3 เด่นให้ไปที่ 13 73 ค่ะ 13 73 กับ 27 ค่ะ ให้สามคู่ค่ะ หากมักหากชอบก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ ตัวนี้เป็นเลขรัฐบาลที่ออกแล้ว บางเทื่อมันก็สิมาตามหลังรัฐบาลค่ะ แนวทางตัวเลขถ้ามันออกมื้อเดียวกันก็บ่แน่ค่ะ อาจจะมาตัวเดียวกัน ถ้าบ่มากะ 27 37 ค่ะ ก็ลองพิจารณาเบิ่ง 13 ค่ะ แนวทางตัวเลขลาวพัฒนามื้อนี้ สูตรเจ๊ลำไยล่ะค่ะ หลานสาวเพิ่นให้สูตรมากะ เอามาคำนวณบอกต่อเนาะค่ะเนาะ เป็นลาวพัฒนา ส่วนรัฐบาลเดี๋ยวอีกจักสองสามมื้อเนาะ เดี๋ยวเจ๊ลำไยคำนวณรัฐบาลให้อีกค่ะ มื้อแลงเฮาไปลุ้นลาวนำกันก่อนค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็สิขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อ ขอให้เอฟซีทุกท่านทุกคนก็โชคๆ หมานๆ นำกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ